สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะ วันนี้นะคะมีเทคนิคดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ โดยเฉพาะมือใหม่ที่อยากจะปลูกบอนสีค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ ให้เขาสวยงามค่ะ เวลาเราไปซื้อมาจากร้านนะคะ คุณผู้ชมเราควรที่จะทำวิธีนี้เลยนะคะ บอนสีของเราถึงจะโตเร็วค่ะ วิธีไหนเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มทำสูตรสำหรับมือใหม่โดยเฉพาะนะคะ ที่อยากจะปลูกบอนสีนะคะ เรามาใช้ดินสำเร็จรูป ที่เขาปรุงมาแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้แม่จิ๋มก็จะใช้แบบนี้เลยเห็นไหมคะดินผสมสำเร็จรูปพร้อมปลูกนะคะ คุณผู้ชมก็ไปดูตามร้านขายต้นไม้เนาะเขาก็จะอุดมไปด้วยธาตุอาหารนะคะ ที่เหมาะสมสำหรับการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะพืชผักสวนครัวนะคะในนี้เขาจะผสมอะไรบ้างนะคะจะเป็นดินนะคะ มีขุยมะพร้าว นิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นใบก้ามปูนะคะ คุณผู้ชมใช้สูตรนี้นะคะ ปลูกบอนสีได้เลยค่ะ ตามด้วยใบมะขามนะคะผุๆแห้งๆนะคะ เติมลงไป หรือถ้าไม่มีนะคะ คุณผู้ชมก็ใช้ใบไม้อะไรก็ได้นะคะ ที่บ้านนั่นแหละ ใบมะยมก็ได้นะคะ สร้างความเป็นกรดนิดนึงนะคะ สับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะจะได้ย่อยสลายง่ายๆเนาะผสมลงไปนะคะ ก็สามารถปลูกได้เช่นกันค่ะ หรือถ้าไม่มีอีกอ่ะ ใช้อะไรล่ะคะแม่จิ๋มนะคะ ใบไม้อะไรก็ได้ค่ะ ที่เรากวาดกวาดเก็บไว้นั่นแหละเนาะเขาก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุค่ะ ย่อยสลายไปก็กลายเป็นปุ๋ยได้เช่นกันนะคะ เพราะส่วนมากเนาะบอนสีเขาจะชอบดินแบบว่าร่วนเนาะระบายน้ำได้ดีค่ะ แล้วก็ มีใบไม้เยอะๆนะคะ ผสมเขาจะเจริญเติบโตงอกงามดีสีสันสวยนะคะ
สิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้นะคะสำหรับมือใหม่ค่ะทำตามได้เลยนะคะบอนสีได้สวยๆค่ะหลังจากที่เรานะคะ
ไปค่ะ
ไปซื้อบอนสีมาจากร้านนะคะ บางทีเขาก็จะเพาะใส่ถุงแบบนี้นะคะ นี่แม่จิ๋มไปได้เจ้ากรุงไกเซอร์มานะคะ ถุงนี้นะคะห้าสิบบาทค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมว่าถูกไหมแม่จิ๋มว่าก็ราคาก็พอฟังเนาะโอเคอยู่นะคะเนี่ยแล้วจะปลูกยังไงนะคะคุณผู้ชมทำตามเลยนะคะ สูตรนี้รับรองสามวันนะคะ ฟื้นตัวเร็วมากนะคะ แล้วก็สวยนะคะลำต้นก็จะแข็งแรงนะคะ ตั้งชันเลยนะคะ ถ้าทำสูตรนี้เนาะ มือใหม่ไม่ต้องกังวลนะคะทำตามได้เลย แล้วก็มีอะไรบ้างนะคะสำหรับการปลูกบอนสีในวันนี้นะคะ นั่นคือใช้ดินถุงค่ะ วันนี้สูตรสำหรับมือใหม่โดยตรงเลยนะคะ ไม่ต้องผสมดินเองให้ยุ่งยากนะคะ คุณผู้ชมก็ใช้ดินถุงที่มีวัสดุที่แม่จิ๋มบอกเนาะตั้งแต่ข้างต้นเนาะใช้แบบนั้นได้เลยค่ะ มาปลูกได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะก็นอกจากดินถุงแล้วค่ะ ก็จะมีกาแฟนะคะ ทรีอินวัน หนึ่งซองค่ะสำหรับดินหนึ่งถุงนะคะ ผงชูรสนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะสำหรับกระตุ้นรากค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนี้ก็ยี่ห้อไหนก็ได้เช่นกันนะคะ ในนี้เขาจะมีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง เขามีวิตามิน บี รวมนะคะทำให้ต้นไม้ของเราติดเร็วด้วยนะคะ แล้วก็เขียวงามสดใสนะคะ ต่อไปค่ะน้ำปูนแดงน้ำปูนใสนะคะ นี้ทิ้งไว้แล้วทำไว้แล้วนะคะ น้ำใสแล้วใช้ได้เลยนะคะ ก็วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ ใช้น้ำประมาณสามลิตรนะคะ ละลายด้วยปูนกินหมากนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้รอให้ตกตะกอนเราก็กรองเอาเฉพาะน้ำใสๆมาใช้งานนะคะ คุณผู้ชมทราบไหมว่าทำไมเขาถึงใช้กาแฟผสมดินปลูกนะคะ เราใช้ผสมน้ำรดก็ได้นะคะ แต่วันนี้เรามาใช้ผสมดินปลูกเลยนะคะ ดินเขาจะร่วนซุยนะคะ ในกาแฟเขาจะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมเนาะ เร่งดินค่ะ ทำให้ดินมีสารอาหารครบนะคะ ตามที่บอนสีของเราต้องการนะคะ ก็จะโตเร็วติดไวนะคะ ใช้กับการปลูกพืชชนิดอื่นก็ได้นะคะ โดยเฉพาะไม้ดอกนะคะ คุณผู้ชมจะสวยงามมากเลย สร้างสีสันเม็ดสีนะคะ ให้เขาโดยธรรมชาติเลย โดยที่เราไม่ต้องไปเร่งสีด้วยนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ดูวิธีการผสมดินปลูกบอนสีในวันนี้กันนะคะ ก็จะเป็นดินถุงสำเร็จรูปนะคะ เทลงไปนะคะ ตามด้วย ใบมะขามผุๆนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีก็ใช้ใบไม้อะไรก็ได้นะคะ ผสมลงไปนะคะ เพราะว่าบอนสีเขาจะชอบอินทรีย์วัตถุเยอะหน่อยนะคะ นี่แม่จิ๋มก็เทใบมะขามลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นตามด้วยกาแฟค่ะหนึ่งซองนะคะ กาแฟนี่ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ คุณผู้ชมที่เรามีเนาะ ถ้าไม่มี ทรี อิน วัน ใช้เป็นกาแฟดำได้ไหมคะแม่จิ๋มได้ค่ะ ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเป็นกาแฟดำ กากกาแฟได้ไหมคะ ได้ค่ะ หนึ่งถึงสองกำมือนะคะ แต่กากกาแฟควรที่จะไปตากให้มันแห้งก่อนนะคะ ไม่งั้นจะเป็นเชื้อราค่ะ คุณผู้ชม หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่สะดวกที่จะผสมดินเองนะคะ ใช้วิธีนี้ได้ ไปซื้อดินสำเร็จมาใช้ได้เลยค่ะ โอเค ได้แล้วนะคะ นำลงกระถางปลูกได้เลยค่ะ รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะ แช่น้ำ หรือว่าหมักอันนี้แม่จิ๋มจะหมักด้วยจุลินทรีย์นะคะ สังเคราะห์แสงค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้หมักนะคะ ก็ล้างหลายๆน้ำนะคะ แล้วก็ทำหมาดๆแบบนี้นะคะ รองก้นกระถางเนาะ หรือถ้ามีถ่านก็ใช้ถ่านก็ได้นะคะ ใส่ให้เลยครึ่งกระถางมานิดนึงค่ะ หลังจากนั้นเราก็แกะถุงดำ อันนี้มาจากร้านนะคะ คุณผู้ชมไม่รู้ว่าดินอะไรแหละนะคะนี่ จะออกเหนียวๆนิดนึง นำดินเก่าเขาออก เป็นวิธีที่ทำให้เขาติดเร็วเนาะ เราไม่ต้องเอาดินออกทั้งหมดนะคะ ระวังรากเขานิดนึง แต่ว่าถ้ามัน เหตุสุดวิสัยรากมันขาดนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เนี่ยออก แล้วก็วางลงเลยค่ะ กึ่งกลาง เติมดินลงไปเลยจ้า ไม่ต้องไปล้างน้ำออกทั้งหมดนะคะ ให้มีดินเดิมเขาติดด้วยค่ะ กดให้แน่นเลยนะคะ เวลาเรารดน้ำลงไปดินเขาจะยุบตัวค่ะ ใช้กาบมะพร้าวนะคะ คลุมหน้าดินนิดนึง ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องคลุมก็ได้ค่ะ กาบมะพร้าวที่เราหมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เขาจะมีประโยชน์นอกจากว่าช่วยปกคลุมหน้าดินไม่ให้ผิวดินแห้งแล้วนะคะ ยังเป็นปุ๋ยชั้นดีด้วยนะคะ เพราะว่าในกาบมะพร้าวเราหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วนะคะ หลังจากที่ปลูกเสร็จนะคะ คุณผู้ชมก็ต้องรดน้ำตามทันทีนะคะ ก็เตรียมน้ำนะคะ ใส่บัวรดน้ำหรือว่าในถังก็ได้นะคะ สิบลิตรค่ะ ตามด้วย น้ำปูนแดงกินหมากนะคะ น้ำปูนใสนั่นแหละนะคะ หนึ่งแก้วค่ะ หนึ่งแก้วก็สองร้อยมลนะคะ เร่งการแตกยอดนะคะ กำจัดเชื้อรา เชื้อโรคที่อยู่ในดินที่เราปลูกไปนี่แหละ เพราะว่าดินถุงที่เราซื้อมาเราก็ไม่รู้ว่ามันมีเชื้อโรคเชื้อราไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อน ด้วยการใช้น้ำปูนแดงนะคะ และที่สำคัญนะคะ น้ำปูนแดงยังช่วยกระตุ้นรากนะคะ ทำให้เขาแตก หน่อแตกใบดีด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ หนึ่งฝาค่ะ ช่วยเร่งรากนะคะ ทำให้ต้นแข็งแรง ใบใหญ่เขียวงามสดชื่นนะคะ ต่อไปค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ผงชูรสนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ สิบลิตรก็ต้องใช้ ไม่ต้องเยอะนะคะ คุณผู้ชม ครึ่งช้อนชาก็พอค่ะ อันนี้ดีมากๆ ดีตรงไหนนะคะ นี่แม่จิ๋มขอ confirm นะคะ ใช้มาตลอดนะคะ ได้ผลดีกับบอนสีทุกต้นของแม่จิ๋มเลย ละลายน้ำก่อนนะคะ ทำให้ก้านเขาอะค่ะ แข็งแรงมากๆนะคะ ก้านเขาจะชูชันเลยนะคะ เนี่ย วันเดียวก็เห็นผลแล้วนะคะ เท่านี้นะคะ คนให้เข้ากัน คนให้ชูรสละลายนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาสอบถามแม่จิ๋มอะนะคะ ที่บอกว่าอุ้ยแม่จิ๋มปลูกยังไงอะไอ้ก้านอะมันไม่แข็งแรงเลยเนาะมันจะชอบแบบว่า ไม่ตั้งตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูไม่สดชื่นเลยนะคะ ใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ คุณผู้ชม ใช้ชูรสผสมน้ำนี่แหละนะคะรดเลยนะคะ ตื่นเช้ามารับรองนะคะ ไอ้ก้านลำต้นของบอนสีนะคะ จะตั้งตรงเลยละค่ะ ไม่เหี่ยวด้วยไม่เฉาด้วยนะคะ ได้แล้วเรียบร้อยก็นำไปรดบอนสีเลยค่ะ รดเลยจ้า ถ้ากลัวกิ่งก้านมันหักนะคะ ก็รดลงดินเลยนะคะ หรือว่าจะรดทางใบก็ได้นะคะ สูตรนี้คุณผู้ชมสามารถใช้ได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งได้เลยนะคะ จะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นถ้าต้นเขาแข็งแรงดีแล้วนะคะ ติดแล้วเรียบร้อยนะคะ แตกหน่อแตกกอเยอะแล้วคุณผู้ชมก็ใช้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งหรือว่าทุกๆสิบห้าวันได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งนำไปโดนแดดจัดๆนะคะ วางไว้ในที่แดดอ่อนๆก่อน หรือไม่ก็ในร่มเลยนะคะ รอให้เขาปรับสภาพได้ก่อนนะคะ สัก สองสาม วันเราค่อยนำไปวางไว้หรือตั้งไว้ในที่มีแดดส่องถึงนะคะ โดยเฉพาะช่วงเช้าจะทำให้บอนสีของเราเจริญเติบโตเร็วมาก แล้วก็สีสันสวยงามค่ะ เดี๋ยวแม่จิ๋มจะพาไปดูอีกกระถางหนึ่งนะคะ ที่ซื้อมาพร้อมกันเลย แต่ว่าลงกระถางไว้ก่อนล่วงหน้าไว้แล้วนะคะ เมื่อสองวันที่แล้วว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ นกสีอุสาค่ะ คุณผู้ชมนี้ลงกระถางไปเมื่อสองวันที่แล้วนะคะ นี่ก็ติดแล้วค่ะ คุณผู้ชมดูนะคะลำต้นเขานะคะ แข็งแรงมากนะคะ ไม่โอนเอ็นเลยนะคะ ติดแล้วค่ะ ติดเร็วมากเลยนะคะ สองวันที่แล้วรดแล้วนะคะ รดด้วยสูตรนี้ได้อีกเช่นกันค่ะเพชรพันล้านค่ะ ประมาณไม่ถึงเจ็ดวันนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะแทงหลอดขึ้นมาแล้วค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะเงาะถอดลูกนะคะ
สองกระถางนี้นะคะ ลงไว้ไม่ถึงเจ็ดวันนะคะ แทงหลอดเร็วมาก นี้สองวันที่แล้วนะคะ ซื้อมาพร้อมกันนะคะ นี่ก็กระถางละห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะนี่ ได้มาสองกระถางนะคะ แล้วก็ลงเปลี่ยนดินให้เขาใหม่เมื่อสองวันที่แล้วนะคะ สวยงามค่ะ แข็งแรงติดเร็วนะคะ มือใหม่นะคะ ปลูกแบบแม่จิ๋มได้เลยนะคะ รับรองนะคะ สวยทุกต้นจ้า เป็นไงคะคุณผู้ชมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มือใหม่ทำได้เลยปลูกได้เลยค่ะ รับรองบอนสีสวยแน่นอนนะคะ สีเข้มด้วยนะคะ แล้วก็ทำวิธีนี้เขาสวยนานสวยทนค่ะคุณผู้ชม แล้วก็แตกหน่อแตกกอไว้ด้วย หลังจากที่ทำวิธีนี้แล้วนะคะ สักประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะคะคุณผู้ชม ก็บำรุงด้วยปุ๋ยสูตรไหนก็ได้ที่สามารถเร่งการเจริญเติบโตนะคะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมที่มือใหม่นะคะ ที่อยากจะปลูกบอนสีค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมและก่อนจากกันอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ